ทำไมถึงห้ามให้สิทธิ์เขาเลือกระหว่างเรากับมือที่สามหลายครั้งนะคะที่เราจับได้ว่าเขาไปมีความสัมพันธ์นอกใจนอกกายกับมือที่สามหรือเมียน้อยแล้วคุณก็ไปให้ช้อยเขาเลือกว่าเธอต้องเลือกนะระหว่างฉันกับเขาเธอจะเลือกใครทำไมเราถึงห้ามใช้กฎเกณฑ์นี้กับคนที่เขาไปนอกใจกับคุณอย่างเด็ดขาดเรื่องนี้ครูจะไม่พูดถึงความสัมพันธ์แบบแฟนนะคะหรือความสัมพันธ์แบบที่ไม่จริงจังอันนี้ครูจะพูดถึงเฉพาะความสัมพันธ์แบบคู่ชีวิตที่มีบุตรและมีการแต่งงานแล้วนะคะเพราะว่าชีวิตคู่สิ่งสุดท้ายแล้วไม่มีใครอยากหย่าไม่มีใครอยากเลิกและไม่สามารถที่จะเลิกกันได้ง่ายๆถ้ามีความสัมพันธ์ที่มีบุตรและมีสิ่งหลายอย่างที่ต้องเกื้อหนุนกันอยู่เพราะการหย่าการเลิกไม่ใช่ทางแก้ไขปัญหาสิ่งที่จะทำให้คุณแก้ไขปัญหาได้คือคุณต้องกลับมาโฟกัสที่ตัวเราค่ะอย่างหนึ่งนะคะที่คุณห้ามให้เขาเลือกอย่างเด็ดขาดเพราะเขาจะคิดว่าเราเป็นฝ่ายแคร์เขามากกว่าอย่างหนึ่งนะคะที่เราต้องห้ามให้เขาเลือกค่ะระหว่างเรากับมือที่สามค่ะเพราะสิ่งตรงนี้ค่ะจะทำให้เขามองเราเป็นของตายเขาจะมองว่าเราเนี่ยเป็นฝ่ายแคร์เขามากกว่าและสิ่งนี้ค่ะจะทำให้ผู้ชายรู้สึกกดดันค่ะบางคนเนี่ยก็จะใช้วิธีการแบบว่าเบี่ยงเบนประเด็นค่ะแล้วก็ไม่เลือกใครเลยและส่วนใหญ่นะคะเมื่อเราเป็นฝ่ายกำหนดให้เขาเลือกเขาจะไม่เลือกอย่างเด็ดขาดเพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่มีความจำเป็นที่จะต้องเลือกเขาไม่มีสิ่งจูงใจมากพอจากการที่คุณนะคะไปกดดันเขาไปบีบคั้นสิ่งนี้ค่ะยิ่งเป็นการทำให้เขารู้สึกว่าเขาเนี่ยจำเป็นที่จะต้องมีมือที่สามเพราะมือที่สามให้ความสบายใจให้ความรู้สึกดีและไม่เคยคาดคั้นเขาค่ะและสิ่งนี้จะทำให้เขาเนี่ยเอาตัวคุณกับมือที่สามไปเปรียบเทียบกันโดยไม่รู้ตัวค่ะและจากการที่เราไปยกให้เขาจำเป็นจะต้องเลือกระหว่างเรากับมือที่สามเนี่ยจะทำให้ตัวเราเนี่ยกลายเป็นจุดอ่อนในเกมนี้ค่ะเพราะเขาเนี่ยจะหาเรื่องทะเลาะกับเราแทนค่ะแล้วก็ใช้กลเม็ดวิธีจิตวิทยาสายดำต่างๆเพื่อให้เราไปดราม่ากับเขาไปอ้อนวอนไปขอไปวิ่งโฟกัสกับเขาเนี่ยแหละค่ะแล้วจะทำให้ตัวเขาเนี่ยมีอำนาจเหนือกว่าตัวเราทันทีทั้งๆที่เราไม่ได้ผิดอะไรสุดท้ายนะคะคนที่เผลอใช้อารมณ์ด้านลบออกมาจากการที่เราไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวเขาได้เนี่ยแหละค่ะก็จะกลายเป็นตัวเราทันทีค่ะและถ้าวันนี้คุณมีเหตุการณ์นอกใจนอกกายเกิดขึ้นนะคะห้ามใช้อารมณ์ด้านลบและใช้อารมณ์นำอย่างเด็ดขาดคุณจำเป็นที่จะต้องมีจิตวิทยาเหนือเขาเพื่อเป็นการคุมสถานการณ์ควบคุมอารมณ์ของตัวคุณนะคะให้ได้และตรงนี้ค่ะจะทำให้คุณเนี่ยแก้ไขปัญหานี้ได้ตั้งแต่ต้นเหตุนะคะครูอ้อขอแนะนำให้คนที่เจอปัญหานี้มาเรียนในคลาสปั้นตัวเองเป็นผู้หญิงเลอค่าในคลาสนี้จะเป็นการสอนใช้จิตวิทยาด้านบวกเพื่อแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุจริงๆไม่ใช้อารมณ์นำทำให้ตัวเราเป็นคนถือไพ่เหนือและทำให้เขาอยากที่จะเลิกกับมือที่สามด้วยตัวเขาเองค่ะไม่ใช่จากคำสั่งครูอ้อขอเป็นกำลังใจให้ผู้หญิงทุกคนนะคะ